ผู้ทรงศีล นี้สูญสิ้นผู้สืบสานศาสนาบุญประกอบชอบธรรมเพราะนำพาตามรักษาอยู่เย็นเป็นสุขใจ มันสวดมนต์ภาวนารักษาศีลนี้สูญสิ้นดินฟ้าอัจฉาใส ชีวิตของเราใช่จะยืนยาวสักเท่าใด สั้นลงไปทุกเวลาและนาที ทำวันนี้ให้ดีถึงที่สุดอย่ายอมหยุดลมหายใจหนีใกล้หนี มันกองกรรมที่กระทำยิ่งทวีผลความดีทำไว้ไม่สูญหายเมื่อวายชนเอ่ยจากครอบครัวน้องชายสามชีวิตมายกมือจบนกเอาไว้อีก100 บาทก็ขอประกาศอนุโมทนา ครับช่วงนี้ก็เป็น 18:20 น.เอาครอบครัวของพี่สาวเอาเชิญจ้าโอ้อายุมั่นขวัญเองกันนะลูกนะผมรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้องคุ้มครองรักษา
พามาฟังน้ำเสียงสิทธิ์ปทุมธรรมโชตินะครับ
นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าประชาชนคนพุทธ มากันใหญ่แล้วมาในงานของพระศาสนาของวัดราชสัทธรรมนี่แหละเขาบอกว่าจะทำให้ชีวิตของเราได้ดิบได้ดีมีความสุขเอาจากคุณน้องสาว100 บาท นะครับก็ยกมือจบนบเอาไว้ในพระป่ามหาบารมีอันยิ่งใหญ่ นะครับเกิดชาตินี้ชาติหน้าอย่ารู้เห็นให้เป็นใหญ่ให้เลอเลิศวิไล เป็นเสน่ห์ดังเลขาให้งามโอภาสมาเฉลิมเสริมปัญญาไปจนกว่าจะสู่แดนทิพระนิพพาน ท่านผู้ใหญ่จอผู้ทรงคุณวุฒิ โอ้ยเดี๋ยวมาช่วย กระผมสักแป๊บหนึ่งเถอะ <laughs> ท่านผู้ใหญ่จอผู้ทรงคุณวุฒิ มาช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง ไหว้นะครับ <laughs> จะได้เปลี่ยนกระแสเสียงสักนิดหนึ่ง เพราะว่าพูดไปมันจะหลับเดี๋ยวจะเติม black coffee สักหน่อย เอาครอบครัวของจากคุณพี่สาวหลานสาวพี่ใหญ่ด้วย
สิทธิ์ปทุมธรรมโชติ
นะครับก็ขอให้สมมาปรารถนาสาธุสัก
พีรพงศ์อินเตอร์ปทุมธานีนะครับ
สิ่งหนึ่งวิงวอนพรธรรมะเพิ่มพรพระพุทธองค์ผู้ทรงญาณ ให้มั่งมีทวีสุขทุกวันเถิดพรประเสริฐเลิศล้ำนำสุขสาร เอาหลานชายรูปหล่อ สุพินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวะขัง โหตุ นิพพานปัจจโยโหตุ อนาคเตกาเล เอาน้ำใจแม่ เอาให้ลูกน้อยกลอยใจมาหยอดยาบารมีเอาไว้อีก100 บาท โตขึ้นให้เก่งเหมือนพี่ตูนบอดี้สแลมเลยนะลูกนะต้องรักคุณพ่อคุณแม่มากๆนะลูกนะ มากับย่ากับยายต้องรักย่ารักยายด้วยนะลูกนะโอ้ชื่นใจชื่นใจ ฮะ มากับใคร ฮะ มากับยาย ทำไมมียายหนูไม่ได้เกิดแล้วรู้มั้ย ต้องรักย่ารักยาย นะครับแต่นั้นก็เรียนเชิญครับเวลามันก็ใกล้ที่จะย่ำค่ำสนธยาแล้วเนาะ เป็นบรรยากาศที่แดดร่มลมพัดสบายๆดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไปอีกวันหนึ่งแล้ว ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาจ ร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงา ร่มพ่อแม่เย็นสุขทุกบางเบา เกิดเย็นเคล้าเคล้าคลุกอยู่ทุกยาม ร่มอาจารย์กันเขาเกิดชาวกล้า ร่มราชาการศัตรูให้รู้ขาม ร่มพระพุทธกันร้อนผ่อนลุกลามให้โลกสามเย็นยอดตลอดกาล เราเกิดมาเป็นคนไทยมีชาติมีศาสนาเนาะเขาบอกว่าอย่าไปดึงฟ้ากลับอย่าทำหินแตกอย่าแยกแผ่นดินอย่าทิ้งพระศาสนา นี่แหละครับ ก็เพราะว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นสมบัติล้ำค่ามหาศาล ไทยหารกล้าสอกมาด้วยเหงื่อการแต่โบราณสืบมาน่าภูมิใจ ของเพื่อนบ้านถูกผลาญจนสิ้นสูญ เราเทิดทูนไว้ชะนี้ดีชะไหนทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงให้ตลอดปลอดทุกภัยดุจดวงใจรมปานาสุขเทินเอาจากหลานสาวหลานชาย50เอาจากพี่สาว100เอาจากพี่สาว40เอาคนละ10 20คนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบ จบแบงค์จบบุญเป็นแก้วสารพัดนึก ใบแบงค์นี่แหละเขาบอกว่าเป็นแก้วสารพัดนึกนึกอะไรได้อย่างนั้นได้ทันจิตทันใจเลยเชียว ก็เหมือนกับเราได้บูชาสักการะด้วยที่ทูปเทียนทองดอกไม้ถ้าเรานึกปรารถนาอย่างไรมันก็ได้อย่างนั้นแม้กระทั่งนายสุมนมาลาการเนี่ยถวายพุทธบูชาด้วยดอกมะลิโอ้ยเขาบอกว่าครั้งนั้น เขาบอกว่านายสุมนมาลาการได้อย่างละแปดละแปดเพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารเห็นแล้วยกย่องว่านายสุมนมาลาการเป็นสัตบุรุษ รู้จักบูชาพระพุทธเจ้า นะครับ เอาท่านผู้ใหญ่จอกเอาสักจอกหนึ่งตรงนี้ เรียนเชิญครับ จะเอาสัก10-20 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะได้เบรกกระแสเสียงสักแป๊บหนึ่ง อย่าว่าเลยนะครับก็เพราะว่าสองชีวิตวันนี้ไปช่วยที่วัดหน้าไม้หล่อพระอยู่ เดี๋ยวก็จะมาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ช่วงนี้ก็นะครับมีกระผมแล้วก็พ่อผู้ใหญ่จอกผู้ทรงคุณวุฒิใช่ไหมผู้ใหญ่จอกใช่ไหม นะครับ ก็ท่านทุกปีทุกปีก็ช่วยวัดวาอารามโดยเฉพาะวัดราชสัทธาธรรม ท่านก็ช่วยต้อนรับลูกหลานๆบ้านเรา ได้เป็นอย่างดี บอกบุญตรงนั้นบอกบุญตรงนี้ให้กับลูกหลานเราของเราได้ก่อได้เติมได้เสริมบุญใหม่ ได้กำไรชีวิตกันไป นะครับก็ขอประกาศอนุโมทนาก็ขอให้ร่างกายสบายดีอย่ามีโรค ให้มีโชคฉลกดีที่เกิดผล ให้สมจิตสมใจความคิดตนให้เป็นคนมีคุณค่าน่าต้องการ ให้ที่อยู่ที่รักเป็นหลักฐานให้สุขสดชื่นยืนยงคงไปนานให้สุขสราสร้างฤดีตลอดปีตลอดไป นะครับจากน้ำจิตน้ำใจนะครับตั้งแต่ยามเย็นมาเขาบอกว่าคลื่นมหาชนคนนักบุญก็ยังไม่ได้ว่างเว้น มาเป็นระยะมาเป็นระยะเลย นี่นะครับเขาบอกว่าบอกคนดีด้วยการแนะบอกคนดื้อด้วยการนำ บอกถ้าคนทำกรรมดีไม่ต้องแนะไม่ต้องนำเขาก็ทำนะครับโอ้น่าชื่นใจจริงๆนะครับโอ้ได้ของกินมาเยอะเลยเนาะ
พาไปดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
เขาก็มีของกินก็ถูกปากของฝากก็ถูกใจอยู่ทางด้านนู้นแหละครับ นะครับในงานบุญประจำปีปิดทองนพพระสักการะพระศักดิ์สิทธิ์ปิดทองรูปเหมือนอดีตบูรพาจารย์ผู้ทรงพระคุณหลวงปู่บุญไทยโชติปาโลหลวงพ่อไกล นะครับงานบุญนี้ก็ได้นะครับท่านพระครูปทุมธรรมโชติหรือพระอาจารย์ไพร น่าจะชื่อบุญไพรเนาะ ก็เพราะว่าอดีตหลวงปู่บุญไทย <laughs> องค์ปัจจุบันก็พระอาจารย์ไพร นะครับเป็นผู้สืบสานนะครับ ในด้านบุญนะครับประจำปีที่ยิ่งใหญ่ ให้กับบรรดาญาติโยมได้ก่อได้เติมได้เสริม ถ้าไม่ได้น้ำจิตน้ำใจของพระอาจารย์ไพรแล้วก็พวกเราก็คงไม่ได้บุญใหญ่เนาะ ก็สืบเนื่องมาจาก หลวงปู่บุญไทยนั่นแหละนะครับเป็นต้นคิดต้นแบบต้นไม้ต้นน้ำต้นมงคลต้นบุญ ต้นกำไรชีวิตเอาจากพี่ใหญ่100 บาทเอาจากน้องๆคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์จบแบงค์จบบุญจบคุณงามความดี จบบารมีที่ยิ่งใหญ่ ค่ำคืนนี้พระอินทร์จะได้ชม พระพรหมจะได้โมทนา รุกขเทวาจะได้สรรเสริญ เกียรติของท่านจะได้ปรากฏลาภและยศจะได้เจริญเจริญก็ขอให้เจริญทรัพย์นับเนื่องเรื่องเพิ่มจิตเสริมประสิทธิ์อำนวยสุขทุกสถานให้เจริญยศยิ่งเกียรติละเมียดพัฒโภคสมบัติบริวารตระการกอง ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนและไม่ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใคร เอามาแล้วโอ้ยแม่เลี้ยงอย่างไรเอวหายหมดแล้วล่ะเอ้ยอายุมั่นขวัญยืนบุญรักษา ต้องรักพ่อรักแม่มากๆนะลูกนะ ไอ้หลานสาวด้วยให้เก่งเหมือนพี่ตูนและให้สวยเหมือนพี่เค้กเอาทางโน้นรักพี่สาวก็อีก100 บาทโอ้ร่วมด้วยช่วยกันไปใหญ่แล้วให้บุญนี้มาปกปักบุญนี้จงรักษานะลูกนะ อายุมั่นขวัญยืนให้ครอบครัวของหนูได้ดิบได้ดีมีความสุข ท่านอาจารย์จอบเดี๋ยวเอาสักจอบหนึ่งก่อนเอา ดูผมจะกำลังจะบ่นเอาแป๊บเดียวเด็กแป๊บเดียวนะฮะเด็กมากหรือเปล่า อ๋อ โอ้ จะไม่ให้เราหายใจหรือไงไม่รู้นะดูสิอาจารย์ทำเราซะ
ฟังพอหอมปากหอมคอนะครับน้ำเสียงนะครับ เดี๋ยวมันมีหนังอีก2 จอนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ
บุญเป็นชื่อของความสุข
เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศงานวัดก่อนนะครับ
ขจัดทุกข์ขจัดภัยให้หายสูญ ทำบุญไว้บุญจะเกื้อกูล จะเทิดทูนแทนทรัพย์ที่จากไป เอาว่าแล้วพี่ชายพี่สาวเอาหลานตัวน้อยๆยกมือจบนบมาเอง100 บาท นะครับก็ขอประกาศอนุโมทนาสาธุ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นมีชื่อเสียงหอมเย็นเช่นดอกแก้ว ให้ใจผ่องแผ้วดังมะลิที่สดใส ให้ชื่อเสียงหอมกลุ่นดังพิกุลก้าวกรุนไกร ให้ชีพได้รุ่งราวดาวกระจายเอาคุณพี่สาว100 บาทเอาคุณน้องสาว100 บาทโอ้แบงค์ร้อยลอยมากันใหญ่แล้วคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบ จบแบงค์จบบุญจบคุณงามความดีจบบารมีที่ยิ่งใหญ่ นะครับโอ้ยวันนี้คุณพระจะได้ปกปักคุณพระจะได้รักษา คุณพระจะได้นำพาก็เพราะว่าเราได้สร้างบุญใหญ่กำไรชีวิตเราก็อย่าไปดูถูกบุญกรรมจำนวนน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผล อันตรงน้ำเปิดงานรับสายชนยังเปลี่ยนล้นด้วยอุทกที่ตกลงเปรียบเสมือนคนดีสั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลงย่อมเป็นได้บุญนั้นเป็นมั่นคงบุ จึงส่งสวรรค์วิมานโท ก็เพราะว่าเมืองสวรรค์สุขใสใช่โกหกเมืองนรกทุกข์ยากลำบากแน่หากตั้งใจไปสวรรค์อย่าผันแปร จงแน่วแน่กอบแต่กรรมทำแต่ดีเอาคุณน้องสาวเสื้อแดงแรงศรัทธาหนึ่งแบงค์หนึ่งใบ ยกมือจบนบเอาไว้ร่วมด้วยช่วยไปกับเขาเขาเด่นเขาดังเขามั่งเขามีเราก็จะได้เด่นจะได้ดังจะได้มั่งจะได้มีจากได้เด็กได้ดีเราก็จะได้ร่ำได้รวยเราก็จะได้สัตว์ได้สวยไปกับเขาก็เพราะว่ายังไงยังไงบุญก็คือน้ำของความดีที่ควรสร้างบุญคือทางสว่างดับขับเศร้าหมองบุญคือหลักรังเสบียงเลี้ยงประโค บุญคือช่องชี้ทำนกพบนิพพานนิธิบุญหนุนท่านผู้สรรสร้าง สะอาดสว่างสงบเย็นเป็นสุขสารแบตเตอรี่เครื่องดีอยู่พร้อมสู้งานเชิญเถิดท่านแล้วบุญเอื้อช่วยเหลือเกื้อกูล
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูหนังสองจอด้านหลังวัดนะครับ
จะเทิดทูนแทนซากที่จากไป บุญจะปกปักบุญจะรักษา บุญจะนำพาให้ได้พบกับความสดใสไปในภายภาคหน้า นี่แหละครับเราเกิดกายได้เป็นมนุษยชาติจงมุ่งมาดีชั่วไว้อย่าไฟปองเพราะเป็นของไร้คนนุนอบาย
ได้ยินเสียงหนังแล้วนะครับ
ผู้ใดคิดเห็นบำเพ็ญ สุข คงสุขยุ่งยามดีไม่หนีนายถึงไม่เร็วก็ช้าต้องมาไกลพบสบายเพราะคุณนุนทวี ผู้ใดคิดเข็นบำเพ็ญทุกข์คงสุขยุกยามร้ายไม่นายหนี สนองให้เห็นชัดชัดถนัดดีเพราะกาลีที่ทำจึงลำเค็ญ อุปมาเหมือนต้นไม้ อุปมาเหมือนต้นไม้ที่เราปลูกด้วยหมายลูกอันสง่าทันตาเห็น ต้องเลือกเพาะพันธุ์เหมาะเหมาะเพราะเลือกเฟ้นแล้วจึงเป็นประหนึ่งดังที่หวังปอง ถ้าพันสามสอกหานำไปปลูกถึงมีลูกเก็บขายก็ไม่คล่อง เพราะพันสามผลก็สามตามทำนองรถก็ต้องเร็วสามไปตามพัน อุปมาต้นไม้ฉันใดเปรียบความสุขทุกเทียบย่อมเห็นเป็นแน่นมั่น
ฝั่งนี้มีอีกสองจอนะครับ
แม้
กำลังลองทดสอบซาวอยู่
เราทำดีความดีมีประกันให้เราทำเป็นสุข
This is DJ Jomar of Lawaan DJ New Entertainment. DJ New Entertainment.